ไม่นะคะ หนูขอร้อง อย่าทำอะไรหนูเลย หนูขอร้อง หนูว่าแหละหนูกลัวแล้ว อย่าทำอะไรหนูเลย ปล่อยหนู
ปอบหรรษา ฮ๊อยยะ Lovely Family
ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง โอ้ยโอ้ย ปวดท้องปวดท้องปวดท้องอ้าวอาชีมาเหมือนกันเหรอ
อุ้ยพี่กีตาร์ ใช่ คุณแม่ให้มาอบรมพิเศษที่โรงเรียนนี้
เออเอออย่าพูดมากเลยพี่ปวดท้องรีบเข้าโรงเรียนกันดีกว่า
พาปาพี่กีตาร์ นางฟ้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลาย
เฮ้ยพี่กีตาร์ก่อนเข้าห้องเรียนไปจีบสาวกันก่อนดี
โอ
ได้โปรดเธอยิ้
กว่า
้ยไม่ไหวหรอกพี่ปวดท้องอ่ะ
มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
โอ้ยอาชี โอ้ย
ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่
โอ้ยอาชีพี่ปวดท้อง
นี่เธอนี่เธอ
ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน
มีอะไรเหรอคะ นี่ถ้าจะมาจีบอะคิวมีเป็นร้อย ต่อคิวก่อนนะ
อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจ
ฟองน้ำ
เราไม่ได้มาจีบพอดีเธอลืมของไว้
ก็ยังไม่กล้าอยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอ
เอ๊ะเธอลืมอะไรเหรอ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรกพบฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมา
เธอลืมหัวใจไว้ที่เรา
อย่าปล่อยให้ฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป
หูยเฮียเสี่ยวอะ
ช่วยเฉลยหน่อยได้ไหมแค่ส่งยิ้มจะส่ง
รู้ไหมเธอก็ลืมของเหมือนกัน
เฮ้ย
ใจไปให้
อะไรหรอ
หัวงูไง เต็มหัวเลย
โอ้ยเจ็บนะ ป้าพี่ตาเขาเรียนกันโอ้
เอาเร็วๆเข้านักเรียนรีบเข้าเรียนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รีบๆเลยสวัสดีค่ะ
เออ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 
อ้าวเด็กโรงเรียนเดียวกับเรานี่เข้าไปทักทายดีกว่า นี่นี่เธอ นี่โรงเรียนเดียวกับเราเลยไปเข้าเรียนกันเดี๋ยวสาย
รู้จักกันเหรอ อย่ามาตีสนิทแบบนี้ ฉันไม่ชอบ
ฮอยยะแรงอ่ะ
อย่าเจอ ฉันไม่ชอบ
ภาษาอะไรอ่ะซีนิตพูดก็ไม่ชัดมาว่าฉันอย่าเจออีก
อ่านักเรียนเร็วๆเข้า
ครูคะสวัสดีค่ะ
ฝนไม่ต้องเป็นห่วงนะครูจะดูแลพี่สาวเธอเป็นอย่างดี
แล้วตอนนี้อาการพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
หลังจากที่เกิดเรื่องวันนั้น ฟ้าก็ควบคุมอาการตัวเองไม่อยู่
โห พี่ฟ้า
แต่ไม่ต้องห่วงนะ ครูจะรักษาพี่สาวเธอให้ถึงที่สุด
ขอบคุณค่ะคุณครู
ไปเข้าโรงเรียนได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู เขาเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อ หมายถึงฝนนะเหรอ
อุ๊ย ชื่อฝนด้วย
คือว่าเขาเป็น
โรคจิต
ไม่ใช่ ฝนเขา
ป่วยทางสมอง
ก็ไม่ใช่อีก เขาแค่
ปอบ
โอ๊ย ไปกันใหญ่แล้ว ฝนเขาไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คนอื่นเขาเป็น
ไปเข้าห้องเถอะ
ค่ะค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เฮ้ยพูดชัดด้วย
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้ ขอบคุณค่ะคุณครู วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเรียนพิเศษที่โรงเรียนนี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามสร้อยฝนได้นะเพราะเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนนี้
เฮ้ยอะเป็นรุ่นพี่ด้วยอะ
อย่าเจอนะ
ไม่ต้องทูตะกงตะเกียงแค่
เอ้ามีคนนั่งซะแล้ว เป็นไรอ่ะหัวหน้าปวดอุปุดอุปุดเหรอ กินข้าวยังอ่ะหัวหน้า เอ้าคนอะไรพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อร่อยด้วยจะบอกให้
อุ๊ย
เฮ้ยยะท้องร้องหิวข้าวอะดิ
อย่าเจอฉันไม่ชอบ
อร่อยนะไข่ต้มเนี่ย อร่อยอะดิบอกแล้วเพื่อนกันต้องแบ่งกันกินอย่าคิดมาก
ขอบใจนะวัน
เอาไปตักกินเองเลยหัวหน้า เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
พี่กีตาร์ไม่เห็นขอบคุณผมเลย ผมอุตส่าห์เลี้ยงพิซซ่า
นี่อาชิทำไมต้องขอบคุณนายพวกเราหุ้นกันสี่คนไม่ใช่หรอ
ก็ถูก แต่เราเป็นคนออกความคิดว่าจะกินพิซซ่าไม่ใช่หรอ
มั่วแล้วน้องดาวต้องหาก
เอาล่ะพอพอไม่ต้องเถียงกันเราอยู่แล้ว
เออจริงสิ เราไม่ชวนวันกับฝนมากินด้วยเหรอ
ชวนสิ
อาชิออกไปชวนพี่เขาไป
เออได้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 
อืมหอมจังเลยเนาะ
กินก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอ้าอยู่นี่เอง พี่พี่ครับ พอดีผมกินพิซซ่ากันไปกินด้วยกันไหม
เฮ้ยยะพิซซ่าเลยนะเนี่ย
เออไม่ดีกว่า
โอ้ยไปเถอะนะไปไปไป
ปาร์ตี้
อืม
อร่อย
น้องดาวเอาขี้พุงไหมเดี๋ยวกัดให้
ก็ได้
บอกเขาว่าฉันแค่โทรผิดเบอร์ บอกเขาว่าฉันแค่โทรผิดเบอร์
ฝนเข้ามาเร็ว
พี่ฟ้า
นี่แหละอาการของฟ้า
เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม พี่ฟ้านี่หนูเองฝนไง หิวฉันหิวฉันหิว
ฟ้า ฟ้าครูเอามาให้แล้ว
เนื้อเนื้อสด พี่ฟ้าอย่ากินนะมันดิบ
หิวใช่ตำรวจเดี๋ยวหนูโทรแจ้งตำรวจก่อน
ฉันหิว พี่ฟ้าอย่า
ไปเร็วไปเร็ว เร็วไม่ทันนะ
อ้าวฝนไม่ขึ้นห้องเรียนเหรอ
ฉันหิว ฉันหิว
ฮ๊อยยะไม่มีตังกินข้าวอีกละสิ ปะเราเลี้ยงเองเพื่อน
ขอกินได้ไหม
เฮ้ย
ปล่อยฉันปล่อยฉันเป็นรอย
ฝน
ปล่อยฉันปล่อยปล่อย
เป็นไร
ปล่อย
น้ำมีตา
น้องดาวอาชิมานี่แล้ว
ค่ะ
ครับ
สู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับคุณครู
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันครูก็ยังตกใจอยู่เนี่ย
หนูว่าโรงเรียนนี้มันแปลกๆนะคะคุณครู
ใช่ เอ๊ะ นั่นโทรศัพท์พี่ฝนนี่ หมดวิดีโอเปิดไว้อยู่ด้วย
พี่ชิเปิดดูสิเผื่อพี่ฝนถ่ายอะไรไว้
ได้ได้
เอ๊ะ นี่พี่ฝน
หิวแล้วลูกฟ้า มา มากินอาหาร
ครูขาเนื้อหมูดิบขนาดนี้จะให้พี่ฟ้ากินได้ไงคะหนูโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
ตำรวจก็ช่วยเธอไม่ได้หรอกฝน
งั้นหนูอัดวิดีโอ
ฟ้ามากินเร็ว หืมอยู่นี่แหละฝน
ไปหนูไปหนู
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอกฝนเอ้ย
ที่แท้เรื่องทั้งหมดนี้ก็
ครูออม
ใช่ เรื่องทั้งหมดนี้ ฉันเอง ฮอยยะ ฟ้าครูรักหนูนะ มาเป็นทายาทของครูเถอะ
ครูออมอย่าหนูกลัวแล้ว หนูว่าแหละหนูกลัวแล้ว อย่าทำอะไรหนูเลย ปล่อยหนู
อย่าอยู่เลย
น้องดาวไปเร็ว น้องดาวเข้ามาข้างใน
ฮอยยะ ฮอยยะ
พี่ชิเราจะอยู่ในนี้ตลอดไปไม่ได้นะ
เราจะทำยังไงล่ะน้องดาว
น้องดาวจะเป็นเหยื่อล่อพวกนั้นเองพี่ชิหนีไปนะ
ไม่นะน้องดาว
ถอยไป
น้องดาว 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 อยากกินนักใช่ไหม ได้ อยากกินมากินเราเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะไฮยะ
นี่ทุกคนวางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดผมเหรอเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่อาชิ
มีความสุขมากๆนะ
สุขภาพแข็งแรงนะอาชีหล่อๆนะ
ร่ำร่ำรวยรวยนะ
รับงานเยอะๆนะคะ
คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเลย
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เย้
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพี่อาชิช่วยกันอวยพรให้พี่อาชิหน่อยนะคะ
ฮอยยะ
ก่อนอวยพรอย่าลืมถล่มมาให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะครับ
อวยพรกันไปเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มเลยนะคะ
นุ่นถุงผัดดิ
สองสาม
มีอะไรเหรอคะ
เอาอีกอาชิหนึ่งสองสาม
โห ฮอยยะ
เสี่ยวสองสาม
แล้วตอนนี้อาการพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
วางแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
หลังจากที่เกิดเรื่องวันนั้น ฟ้าก็ควบคุมอะ
สองสาม
ก็ให้บอกมาเราจะไปหา
ขอบคุณค่ะสองสาม
ฮอยยะ
ท้องร้อง
สองสาม
อย่าเจอฉันไม่ชอบ
สอง
พี่กีตาร์ไม่เห็นขอบคุณถึงเลย
ขอบคุณสองสาม
ครูขาพี่ฟ้าอาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เลยเหรอ
สองสาม
พี่ฟ้าอย่านะมันดิบจะหนูโทรแจ้งตำรวจต่อจะหนูโทรแจ้งตำรวจต่อ
Lovely Family